ในขณะที่อีกฝ่ายเอ่ยคำขู่ว่าจะเอาชีวิตเจ้าที่หน้าประตูพลันมีเสียงดังขึ้นเจ้าจะฆ่าใครท่านหลังคนสนิทของตระกูลเฉินหลายคนตะโกนขึ้นรีบเข้าไปล้อมทันทีเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจำได้แล้วว่าชายวัยกลางคนผู้นี้คือใครในที่สุดเฉินไปหลางก็กลับมาแล้วทั้งห้องโถงพลันเงียบสงัดลงในทันทีบรรยากาศก็อึดอัดถึงขีดสุดเกือบทุกคนกลั้นหายใจรวมถึงหลัวเจิ้นเมื่อครู่เฉินไปหลางมองเขาเพียงวินาทีเดียวเขาไม่เคยรู้สึกว่ายมทูตอยู่ใกล้ตนเองถึงเพียงนี้มาก่อนโดยไม่สนใจสายตาของทุกคนเฉินไปหลางเดินไปอยู่หน้าเจ้าหลานซินพร้อมกันนั้นก็หยิบหยกขาวไร้ที่ติชิ้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋าอย่างระมัดระวังแม่สุขสันต์วันเกิดนี่คือหยกวิเศษฉุนหยางพกติดตัวไว้อย่างน้อยก็สามารถทำให้ท่านมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกห้าสิบปีเจ้าหลานซินรับหยกวิเศษจากนั้นก็โยนลงพื้นอย่างแรงกลายเป็นเศษหยกในทันทีไอ้ลูกเนรคุณวันนี้หากเจ้าไม่ให้คำอธิบายที่น่าพอใจแก่ตระกูลเฉินปีหน้าวันนี้เจ้าก็มาไหว้หลุมศพข้าก็แล้วกันเจ้าหลานซินชี้หน้าเฉินไปหลางด้วยความโกรธแค้นบนใบหน้าของเฉินไปหลางยังคงมีรอยยิ้มจางๆแม่วันนี้เป็นวันสำคัญของท่านอย่าพูดจาไม่เป็นมงคลเช่นนี้เลยพี่กุ้ยท่านช่วยพยุงแม่ข้าไปพักผ่อนที่ห้องด้านหลังหน่อยใครจะรู้ว่าเจ้าหลานซินกลับนั่งลงทันทีข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นวันนี้ข้าขอดูด้วยตาตนเองสิว่าพวกมันยังจะทำอะไรได้อีกบังคับให้ข้าหญิงชราผู้นี้ลงนามในเอกสารฉบับนี้พูดจบเจ้าหลานซินก็โยนเอกสารในมือใส่หน้าเฉินไปหลางกระดาษปลิวกระจายเกลื่อนพื้นเฉินไปหลางไม่ได้พูดอะไรก้มลงโดยตรงเก็บเอกสารฉบับนั้นขึ้นมาทีละแผ่นจากนั้นก็ก้มหน้าอ่านอย่างรวดเร็วในไม่ช้าก็เข้าใจทั้งหมดแม่ข้ารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรน้ำเสียงของเฉินไปหลางทุ้มลงเล็กน้อยจากนั้นก็หันหน้าไปทางทุกคนในชั่วพริบตารอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็หายไปทันทีแทนที่ด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมและเย็นชาวันนี้คนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาดีนี่ในที่สุดสายตาของเฉินไปหลางก็หยุดอยู่ที่ร่างของหลัวเจิ้นได้ยินว่าเมื่อครู่เจ้าจะฆ่าคนใครให้ความกล้าเจ้าถึงกล้ามาอวดดีในบ้านเฉินเฉินไปหลางหยุดอยู่ตรงหน้าหลัวเจิ้นน้ำเสียงไม่มีความรู้สึกใดๆเลยแม้แต่น้อยกล้ามเนื้อบนใบหน้าของหลัวเจิ้นกระตุกอย่างแรงเผยรอยยิ้มที่ดูแย่ยิ่งกว่าร้องไห้น้องเขยทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดข้าเพียงแค่ล้อเล่นกับพวกเขาไม่ได้จะฆ่าคนจริงๆในห้องโถงที่เงียบสงัดพลันมีเสียงดังเพียในชั่วพริบตาต่อมาหลัวเจิ้นที่เมื่อครู่ยังขู่ว่าจะทำร้ายเจ้าทั้งร่างก็ลอยขึ้นไปในอากาศโดยตรงจากนั้นก็ตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรงเลือดสดๆพร้อมกับฟันที่หักกระเด็นออกจากปากเขาฝ่ามือนั้นหลัวเจิ้นอย่าว่าแต่จะตอบโต้เลยเขาแม้แต่ไม่เห็นว่าเฉินไปหลางลงมืออย่างไร ไม่มีลางบอกเหตุใดๆทั้งสิ้นเช่นนั้นก็มีคำอธิบายเพียงอย่างเดียวพลังของเฉินไปหลางจะต้องอยู่ในระดับนิ่งสงบอย่างแน่นอนน้องเขยข้ารู้ผิดแล้วขอเห็นแก่หน้าพ่อข้ายกโทษให้ข้าสักครั้งเถอะหน้าพ่อเจ้าไม่ได้มีค่าขนาดนั้นวันนี้เจ้าทำผิดมหันต์พลังทั้งหมดนี้ก็จงใช้เพื่อชดใช้ความผิดเถอะในห้องโถงเฉินไปหลางพลันหายไปจากสายตาของทุกคนแม้ว่าดวงตาของเจ้าจะไม่ได้ลาไปจากร่างของเขาเลยแต่เจ้าก็ยังมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขาในตอนนี้เองเจ้าจึงได้เข้าใจอย่างแท้จริงถึงคำพูดที่หวงเฟิ่งหมิงเคยพูดกับเจ้าเมื่อครั้งนั้นเขาบอกว่าพวกโจรป่าที่ม่อเป่ยยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำให้เฉินไปหลางรู้สึกว่าเป็นภัยคุกคามแท้จริงแล้วความหมายในคำพูดของหวงเฟิ่งหมิงไม่ใช่ว่าเฉินไปหลางมีผู้มีฝีมือคอยคุ้มกันอยู่ข้างกายแต่เป็นเพราะพลังของเขาเองนั้นแข็งแกร่งจนน่าสะพรึงกลัวทุกคนยังไม่ทันได้ตอบสนองหลัวเจิ้นก็ถูกซัดกระเด็นออกไปนอกประตูห้องโถงแล้วเขาใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายลุกขึ้นนั่งมองเฉินไปหลางด้วยสายตาอาฆาตแค้นพูดว่าเฉินไปหลางเจ้าช่างโหดเหี้ยมตันเถียนถูกทำลายวิชาที่ฝึกฝนมานานหลายสิบปีกลายเป็นอากาศธาตุนี่มันทรมานยิ่งกว่าข้าหลัวเจิ้นเสียอีกเจ้าควรจะดีใจที่วันนี้เป็นวันเกิดแม่ข้ามีเช่นนั้นตระกูลหลัวคงไม่ใช่แค่มีคนพิการเพิ่มขึ้นแต่จะมีศพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งศพหลัวเจิ้นกระอักเลือดคำโตแล้วสลบไปทันทีเฉินไปหลางละสายตากลับมาเริ่มมองไปยังคนอื่นๆหยางคนของตระกูลหลัวแต่ละคนก้มหน้าตัวสั่นระริกกลัวว่าเปลวเพลิงแห่งความโกรธของเฉินไปหลางจะลามมาถึงตนเองพวกเจ้าสองคนคุกเข่าลงเฉินไปหลางตะคอกใส่หยางหุยและหลัวสู้เอ้อวีสองคนไม่เปิดโอกาสให้สงสัยแม้แต่น้อยไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยหยางหุยและหลัวสู้เอ้อวีสองคนคุกเข่าลงทันทีผมเผ้ายุ่งเหยิงแววตาตื่นตระหนกบนร่างไม่มีเขาความเป็นคุณหญิงคุณนายเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยพี่หลางพวกเรารู้ผิดแล้วแต่พวกเราก็จนปัญญาจริงๆเป็นคนในครอบครัวบังคับพวกเราหยางหุยร้องไห้พลางตะโกนพวกเขาให้เจ้าไปตายเจ้าจะตายไหมเมื่อเห็นสายตาเย็นชาของเฉินไปหลางหยางหุยก้มหน้าลงไม่กล้าพูดอะไรอีกแม้แต่คำเดียวไปคุกเข่าต่อหน้าแม่ถ้าเขาไม่ยอมยกโทษให้พวกเจ้าก็คุกเข่าต่อไปเรื่อยๆอันที่จริงเฉินไปหลางสำหรับอนุภรรยาสองคนนี้ก็ยังคงมีความเมตตาอยู่บ้างมีเช่นนั้นคงจะไล่พวกนางออกจากบ้านเฉินไปนานแล้วข้ารับไม่ไหวหรอกเดิมทีนางก็ไม่พอใจอนุภรรยาสองคนนี้อยู่แล้วตอนนี้จะให้นางยกโทษให้พวกนางยิ่งเป็นไปไม่ได้คิ้วของเฉินไปหลางขมวดเล็กน้อยแววตากลับมาเย็นชาไร้ความปราณีอีกครั้งพวกเจ้าสองคนกลับไปบ้านเดิมของพวกเจ้าซะตั้งแต่นี้ต่อไปห้ามเหยียบย่างเข้ามาในบ้านเฉินอีกแม้แต่ก้าวเดียวเสียงของเฉินไปหลางดังก้องไปทั่วทั้งห้องโถงท่าทีเด็ดขาดไม่เหลือทางเลือกใดๆพี่หลางอย่าเลยนะพวกเรารู้ผิดแล้วจริงๆวันนี้หากพวกนางถูกไล่ออกจากบ้านเฉินจริงๆต่อไปอย่าว่าแต่จะเข้าประตูบ้านเฉินเลยแม้แต่เฉินไปหลางเองก็เกรงว่าจะไม่ยกโทษให้พวกนางอีกเรื่องนี้ สายตาของเกือบทุกคนในตอนนี้ต่างก็มองไปที่ในสนามผู้ที่สามารถเปลี่ยนการตัดสินใจของหญิงชราและเฉินไปหลางได้ก็มีเพียงเจ้าเท่านั้นพูดตามตรงเจ้าสำหรับแม่เลี้ยงสองคนนี้ไม่มีความเมตตาเลยแม้แต่น้อยความเป็นความตายของพวกนางไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเลยแม้แต่น้อยแต่เจ้าไม่อาจไม่คำนึงถึงความรู้สึกของสองพี่น้องเฉินชิงเยี่ยนได้สองพี่น้องนี้โดยเนื้อแท้แล้วไม่ได้เลวร้ายและก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลเฉินหากหยางหุ้ยสองคนถูกไล่ออกจากบ้านเฉินพวกเขาก็เกรงว่าจะไม่สามารถกลับมาได้อีกเจ้าสูดหายใจเข้าลึกๆความเจ็บปวดจากกระดูกที่หักยังไม่หายไปอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างสุดกำลังค่อยๆเดินไปอยู่หน้าเจ้าหลานซินคุณย่าข้าขอร้องท่านเรื่องหนึ่งได้หรือไม่เจ้าหลานซินตะลึงไปครู่หนึ่งฉลาดหลักแหลมเช่นนางในชั่วพริบตาก็เข้าใจว่าเจ้าขอร้องเรื่องอะไรเจ้าอยากให้คุณย่ายกโทษให้พวกนางคุณย่าข้าเชื่อว่าพวกนางถูกบังคับและสองพี่น้องชิงเยี่ยนก็บริสุทธิ์ไม่ควรจะพัวพันไปด้วยสีหน้าของเจ้าหลานซินเย็นชาลงเล็กน้อยสองพี่น้องชิงเยี่ยนสามารถอยู่ที่บ้านเฉินต่อไปได้แต่พวกนางไม่ได้บ้านเฉินของข้าไม่ต้องการคนที่มีใจคดอย่างหุ้ยสองคนเมื่อได้ยินคำพูดนี้ของเจ้าหลานซินต่างก็นั่งหมดแรงอยู่บนพื้นดวงตาทั้งสองเต็มไปด้วยความสิ้นหวังคุณย่าข้ารู้ว่าท่านโกรธมากแต่พวกนางให้กำเนิดบุตรชายสองคนสืบทอดวงตระกูลเฉินก็ถือว่ามีคุณูปการใหญ่หลวงท่านจะเพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวแล้วไล่พวกนางออกจากบ้านเฉินได้อย่างไรนี่มันก็ไม่ยุติธรรมกับพวกนางหากคนภายนอกรู้เข้าจะต้องเยาะเย้ยว่าบ้านเฉินของข้าใจแคบไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่นเจ้าหลานซินเมื่อได้ยินสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าคำพูดของเจ้าทำให้ใจนางอ่อนลงเป็นเวลานานผ่านไปในที่สุดเจ้าหลานซินก็ลืมตาขึ้นมองตรงไปยังหยางหุ้ยเหลียงข้าให้พวกเจ้าสองทางเลือกหนึ่งพวกเจ้าออกจากบ้านเฉินบ้านเฉินจะให้เงินพวกเจ้าจำนวนมากเพียงพอให้พวกเจ้าใช้ชีวิตหรูหราไปตลอดครึ่งชีวิตหลังสองพี่น้องนั้นจะต้องอยู่ที่บ้านเฉินตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับพวกเจ้าอีกสองข้าอนุญาตให้พวกเจ้าอยู่ที่บ้านเฉินได้แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งตั้งแต่นี้ต่อไปพวกเจ้าจะต้องตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับบ้านเดิมนี่คือขีดจำกัดที่ข้าทนได้หยางหุ้ยและหลัวซู่เอ้อวีเบิกตากว้างจากนั้นก็มองไปทางเฉินไปหลางด้วยสีหน้าสับสนไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรดีข้าไม่มีความอดทนพอที่จะเสียเวลากับพวกเจ้าแต่ร่างกายของทั้งสองคนยังคงสั่นสะท้านอย่างรุนแรงเกือบจะในเวลาเดียวกันแววตาของพวกนางก็กลับมาแน่วแน่อีกครั้งดูเหมือนจะตัดสินใจได้แล้วพวกข้ายินดีที่จะอยู่ที่บ้านเฉินแต่การตัดสินใจของทั้งสองคนกลับทำให้คนในบ้านเดิมที่อยู่ข้างหลังพวกนางไม่พอใจ ต่างก็ออกมาตำหนิด่าทอแม้เสียงจะไม่ดังมากแต่ก็ชัดเจนพอที่จะได้ยินกันทุกคนหยางหุยและหลัวซู่เอวีสองคนก้มหน้าลงไม่กล้าโต้เถียงแม้แต่คำเดียวพวกนางรู้ดีว่ามีเพียงการตัดขาดความสัมพันธ์กับบ้านเดิมโดยสิ้นเชิงจึงจะได้รับการอภัยจากเจ้าหลานซินสำหรับทางเลือกนี้ในใจพวกนางรู้สึกผิดแต่ก็ไม่ได้เสียใจหุบปากเฉินไปหลังตะคอกเสียงดังทำให้ทั้งห้องโถงกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งลากคนของตระกูลหยางและตระกูลหลัวออกไปแต่ละคนให้หักขาทิ้งข้างหนึ่งแล้วโยนลงจากเขาคราวนี้คนของทั้งสองตระกูลก็โวยวายขึ้นมาทันทีประมุขเฉินท่านทำกับพวกเราเช่นนี้ไม่ได้ในชั่วพริบตาอารมณ์ของคนทั้งสองตระกูลก็พลุ่งพล่านอย่างมากแต่ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อยเฉินไปหลางไม่สนใจฟังน้ำเสียงเย็นชานั้นดังขึ้นอีกครั้งใครกล้าตะโกนอีกแม้แต่คำเดียวหักขามันสองข้างในชั่วพริบตาทั้งห้องโถงก็เงียบกริบแม้แต่อากาศก็ราวกับจะแข็งตัวจนกระทั่งทั้งห้องโถงเหลือเพียงคนในตระกูลเฉินเฉินไปหลางจึงเดินไปอยู่หน้าเจ้าหลานซินแม่หายโกรธหรือยังถ้ายังไม่หายข้าจะให้พวกเขาลงมือให้หนักกว่านี้สำหรับคนของสองตระกูลนั้นเฉินไปหลางไม่เคยรู้สึกดีด้วยเลยหากไม่ใช่เพราะเห็นแก่ความรู้สึกของหยางหุ้ยสองคนเขาคงจะตัดขาดความสัมพันธ์กับพวกนั้นไปนานแล้วบัดนี้สามบ้านกลายเป็นคนแปลกหน้ากันโดยสิ้นเชิงเฉินไปหลางย่อมไม่เกรงใจพวกนั้นไม่ต้องแล้วรีบรักษาอาการบาดเจ็บของชิงหยางก่อนถ้าทิ้งปัญหาอะไรไว้ข้าจะถามเจ้าเป็นคนแรกเดิมทีงานเลี้ยงวันเกิดที่ดีๆตอนนี้ทุกคนก็กินอะไรไม่ลงแล้วเฉินไปหลางพาเจ้ามาที่ห้องหนังสือของเขาเขาเดินไปที่ลิ้นชักหน้าตู้หนังสือหยิบบางอย่างออกมาจากข้างในโดยไม่ได้มองก็โยนให้เจ้าโดยตรงนี่คือยาเม็ดรักษาอาการบาดเจ็บสามารถทำให้ร่างกายของเจ้าฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเจ้ามองดูยาเม็ดในมือพลังยาที่แผ่ออกมาเข้มข้นมากเมื่อเทียบกับยาเม็ดที่เจ้าได้มาจากมือของเซินเฮาจุนแล้วแข็งแกร่งกว่ามากหากรับประทานยาเม็ดรักษาอาการบาดเจ็บนี้ตอนนี้ก็คงจะเสียของเปล่าๆข้ารู้ว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าไม่รุนแรงแต่เจ้าอย่าคิดจะเก็บมันไว้ข้าต้องการให้เจ้าฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ภายในหนึ่งหรือสองวันนี้มิเช่นนั้นคุณย่าของเจ้าจะไม่ปล่อยข้าไปแน่เฉินไปหลางมองทะลุความคิดของเจ้าได้ในทันทีบนใบหน้าเผยรอยยิ้มที่ดูลึกลับซับซ้อนเจ้าตะลึงไปครู่หนึ่งยักไหล่เล็กน้อยจากนั้นก็อ้าปากกลืนหญ้าเม็ดลงไปโดยตรงในชั่วพริบตาเจ้าก็รู้สึกราวกับว่าทั้งร่างเป็นเตาไฟบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บในร่างกายรู้สึกแสบร้อนอย่างรุนแรงพลังยาช่างรุนแรงจริงๆหากพูดถึงพลังยาเพียงอย่างเดียวยาเม็ดที่เฉินไปหลางให้เจ้านี้แข็งแกร่งกว่ายาเม็ดในมือเจ้าถึงห้าเท่าพลังยาที่ไม่หยุดหย่อนยังคงรักษาอาการบาดเจ็บในร่างกายของเจ้าอย่างบ้าคลั่งเจ้าค่อยๆได้สติจากความตกตะลึงมองเฉินไปหลางด้วยสายตาสงบนิ่งเฟิ่งป๋อบอกว่าเส้นลมปราณของเจ้าซ่อมแซมจนสมบูรณ์แล้วเจ้ายักหน้าเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าใจเย็นพูดคุยกับเฉินไปหลางเช่นนี้ในใจรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยตอนนี้บอกข้าได้หรือยังว่าคนที่ทำร้ายเจ้าเมื่อครั้งนั้นคือใคร ทำไมเจ้าอยากจะแก้แค้นให้ข้าหรือถ้าเจ้าต้องการเจ้าตะลึงไปครู่หนึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าเฉินไปหลางจะตอบเช่นนี้แต่เจ้าก็ยังคงส่ายหน้าไม่จำเป็นเรื่องของข้าข้าจะจัดการเองเฉินไปหลางยิ้มอย่างไม่ใส่ใจแล้วพูดต่อว่าเรื่องของเทียนเสียเหมือนเจ้าอย่าสืบต่อไปเลยจะดีกว่าเจ้าหรี่ตาลงคิ้วขมวดเข้าหากันในทันทีเจ้ายังรู้อะไรอีกความแค้นระหว่างเจ้ากับเทียนเสียเหมือนไม่เคยบอกใครเลยเฉินไปหลางกลับรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรทำให้เจ้าไม่แปลกใจได้อย่างไรรู้ไม่น้อยแต่ก็ยังมีอีกไม่น้อยในช่วงหนึ่งปีนี้เฉินไปหลางไม่ได้ละทิ้งการสืบสวนเรื่องที่เจ้าหายตัวไปเมื่อครั้งนั้นในที่สุดก็ตามร่องรอยเขาก็ได้เบาะแสในที่สุดเขาไม่เพียงแต่รู้ความแค้นระหว่างเจ้ากับเทียนเสียเหมือนเขายังรู้ว่าเจ้าเคยเป็นสมาชิกหน่วยเหยียนห่วงอักษรตี้เพียงแต่ยังมีสิ่งที่ทำให้เขาสงสัยอยู่เช่นวิชาอาวุธและวิชาบำเพ็ญเพียรที่เจ้าเรียนมาจากที่ใดคนที่ทำลายเส้นลมปราณของเจ้าเมื่อครั้งนั้นคือใครเพราะเขารู้ว่าสงครามระหว่างเจ้ากับเทียนเสียเหมือนเมื่อครั้งนั้นแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เส้นลมปราณไม่ได้เสียหายแต่ภายหลังถูกผู้มีฝีมือที่อ่อนแอกว่าหวงเฟิ่งหมิงทำลายทิ้งเฉินไปหลางรู้ดีว่าในบรรดาเทียนเสียเหมือนไม่มีผู้มีฝีมือระดับเดียวกับหวงเฟิ่งหมิงที่เป็นยอดฝีมือระดับเซียนเทียนดูเหมือนว่าเจ้าจะเสียเวลาสืบเรื่องข้าไปไม่น้อยเจ้าไม่ชอบความรู้สึกที่ถูกคนแอบสืบสวนแม้ว่าคนผู้นั้นจะเป็นเฉินไปหลางก็ตามเจ้าเป็นลูกข้านี่คือความรับผิดชอบของข้าขออภัยข้าไม่เคยยอมรับว่าท่านเป็นพ่อข้าพูดจบเจ้าก็หันหลังกลับทันทีเดินออกจากห้องหนังสือโดยไม่หันกลับมามองหยุดเฉินไปหลางตะโกนขึ้นทันทีกลิ่นอายที่ไม่โกรธก็ยังน่าเกรงขามปกคลุมทั่วทั้งห้องหนังสือเจ้าหยุดเดินแต่ก็ไม่ได้หันหลังกลับไม่ว่าเจ้าจะยอมรับหรือไม่ก็ตามในตัวเจ้าก็ยังมีสายเลือดของข้าไหลเวียนอยู่นี่คือความจริงที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้สายเลือดของท่านคือสิ่งที่สกปรกที่สุดในตัวข้าพูดจบเจ้าก็ไม่หยุดอยู่เดินก้าวใหญ่ๆออกจากห้องหนังสือเมื่อมองดูเจ้าที่จากไปเฉินไปหลางส่ายหน้าอย่างจนปัญญาช่างดื้อรั้นเหมือนพ่อไม่มีผิดในช่วงสองสามวันนี้เจ้าไม่ได้ออกจากห้องเลยแม้แต่ก้าวเดียวตั้งใจฝึกฝนวิชาอี้จินจริงบทที่สองอย่างเต็มที่วันนี้ในขณะที่เจ้ากำลังเตรียมตัวจะไปวิ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันทีเจ้าเดินไปที่โต๊ะแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพบว่าเป็นหวังคุยเพื่อนร่วมห้องของเจ้าโทรมาพี่ใหญ่ท่านยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเสียงของหวังคุยทางปลายสายดูเหมือนจะร้อนรนเล็กน้อยเป็นอะไรไปพี่ใหญ่หลิวเถิงตาหายตัวไปหลิวเถิงตาเป็นเพื่อนร่วมห้องของเจ้าเขาเกิดเรื่องเจ้าจะไม่สนใจได้อย่างไรเมื่อวานตอนเช้าหลังจากเลิกเรียนหลิวเถิงตาบอกว่าจะออกไปซื้อของจนกระทั่งกลางคืนก็ยังไม่กลับมาเกรงว่าจะถูกคนลักพาตัวไปแล้วเจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าเขาถูกลักพาตัวไป เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ตอนที่ท่านไม่อยู่หลิวเถิงตาเคยพูดกับพวกเราว่ามีคนข่มขู่พ่อเขาให้ทำเรื่องผิดกฎหมายบางอย่างแต่พ่อเขาไม่ยอมดังนั้นช่วงนี้จึงมีคนข่มขู่ก่อกวนคนในครอบครัวเขาไม่หยุดข้าสงสัยว่าการหายตัวไปของหลิวเถิงตาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เจ้าเมื่อได้ยินดังนั้นในใจก็หนักอึ้งเล็กน้อยเมื่อฟังหวังคุยพูดเช่นนี้ดูเหมือนว่าหลิวเถิงตาเก้าส่วนคงจะถูกคนลักพาตัวไป พวกเจ้าแจ้งความหรือยังพวกข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าหลิวเถิงตาถูกลักพาตัวไปหรือเปล่าดังนั้นก็เลยยังไม่ได้แจ้งความพวกเจ้าอย่าแจ้งความเด็ดขาดให้ข้าจัดการเองถ้าหวังคุยพวกนั้นแจ้งความอาจจะทำให้งูตื่นทำให้ครอบครัวหลิวเถิงตาตกอยู่ในอันตรายยิ่งขึ้นเจ้ามีวิธีการและหนทางช่วยคนของเจ้าเองเมื่อเทียบกับตำรวจแล้วเจ้าเชื่อในพลังของตนเองมากกว่าหลังจากวางสายโทรศัพท์แล้วเจ้าลังเลอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดก็ตัดสินใจโทรออกไปยังหมายเลขหนึ่งมีอะไรเสียงของเฉินไปหลางทางปลายสายฟังดูเกียจคร้านเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเขายังไม่ตื่นนอนหากต้องการจะช่วยครอบครัวหลิวเถิงตาเจ้าจะต้องรู้สถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาผู้ที่สามารถบอกคำตอบแก่เจ้าได้ในเวลาอันสั้นที่สุดก็มีเพียงเฉินไปหลางเท่านั้นเพื่อช่วยคนเจ้าจึงจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเฉินไปหลางครอบครัวเพื่อนร่วมห้องของข้าถูกคนในวงการลักพาตัวไปพ่อของเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับรองอธิบดีในเมืองหยางเฉิงข้าต้องการรู้สถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาเขาชื่อหลิวเถิงตาพ่อเขาชื่อหลิวสงปัวเจ้าไม่ได้พูดจาไร้สาระแม้แต่คำเดียวพูดเข้าประเด็นโดยตรงรอโทรศัพท์ข้าพูดจบเฉินไปหลางก็วางสายโทรศัพท์ทันทีเขาไม่ได้ปล่อยให้เจ้ารอนานไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็โทรกลับมาเพื่อนร่วมห้องของเจ้าตอนนี้ถูกขังอยู่ที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งนอกเมืองทางใต้พ่อของเขากำลังรีบไปเจรจาใครลักพาตัวเขาไป คนหนุ่มชื่อหลี่เฟยหางได้ยินว่าเป็นดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาเร็วที่สุดในวงการช่วงไม่กี่ปีนี้มีแก๊งฟูชิงเป็น backup เคยเรียนมัธยมต้นโรงเรียนเดียวกับเจ้าพวกเจ้าควรจะรู้จักกันเมื่อได้ยินชื่อหลี่เฟยหางสีหน้าของเจ้าก็ผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าจะเป็นเขาลักพาตัวหลิวเถิงตาแก๊งฟูชิงเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในแถบหนานเย่ต้องการให้ข้าออกหน้าช่วยคนหรือไม่ไม่จำเป็นข้าจัดการเองได้หากจะพูดว่าในโลกนี้เจ้าไม่อยากจะติดหนี้บุญคุณใครที่สุดก็คงจะเป็นเฉินไปหลางอย่างแน่นอนข้าบอกที่อยู่โกดังให้เหอปินแล้วเขาจะไปส่งเจ้าแล้วก็พยายามอย่าฆ่าคนพูดจบเฉินไปหลางก็วางสายโทรศัพท์ทันทีเหอปิงใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงโรงงานร้างแห่งนั้นที่ชานเมืองทางใต้พอลงจากรถเจ้าก็เห็นรถยนต์สีดำติดป้ายทะเบียนของทางราชการจอดอยู่ไม่ไกลเห็นได้ชัดว่าหลิวสงปัวมาถึงที่นี่ก่อนพวกเจ้าแล้วเจ้าไม่ได้หยุดอยู่ก้าวกระโดดครั้งใหญ่พุ่งไปยังโรงงานที่อยู่ไม่ไกล ในขณะเดียวกันในโรงงานชายวัยกลางคนสวมสูทสวมแว่นตามองกลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมความโกรธแค้นในดวงตาไม่อาจระงับได้พ่อช่วยข้าด้วยชายหนุ่มคนหนึ่งขดตัวอยู่บนพื้นทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลเขาเงยหน้าขึ้นมองชายวัยกลางคนอย่างยากลำบากแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาคือหลิวเถิงตาเมื่อคืนวานนี้หลิวเถิงตาแทบจะไม่ได้หลับตาเลยทั้งคืนต้องทนทุกข์ทรมานและถูกทุบตีอย่างทารุณทำให้คุณชายใหญ่ผู้ถูกตามใจจนเคยตัวผู้นี้รู้สึกถึงความหวาดกลัวต่อความตายเป็นครั้งแรกท่านนายอำเภอหลิวอยากจะพบท่านสักครั้งช่างยากเย็นเสียจริงดวงตาของหลิวสงปัวหรี่ลงจิตใจที่ผ่านการฝึกฝนในวงราชการมานานทำให้เขาสงบลงได้อย่างรวดเร็วหลี่เฟยหางปล่อยลูกชายข้าข้าจะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านนายอำเภอหลิวท่านยังไม่ตื่นนอนหรือไรท่านคิดว่าข้าเชิญลูกชายท่านมาจากเมืองไห่เฉิงไกลถึงเพียงนี้เพื่อมาล้อเล่นกับท่านหรือไรเมื่อเผชิญหน้ากับเสียงร้องโหยหวนของลูกชายแม้แต่หลิวสงปัวที่ใจสงบเยือกเย็นในตอนนี้ก็ยากที่จะระงับความโกรธแค้นในใจได้เจ้าต้องการอะไรกันแน่ดูเหมือนว่าความจำของท่านนายอำเภอหลิวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเช่นนั้นข้าจะเตือนท่านอีกครั้งที่ดินผืนนั้นที่ชานเมืองทางใต้เจ้านายพวกข้าหมายตาไว้แล้วที่ดินผืนนั้นมีมูลค่าเกือบหกร้อยล้านเจ้านายพวกเจ้ากลับคิดจะกลืนกินมันด้วยราคาหนึ่งในสามช่างโลภมากเกินไปแล้วดังนั้นเจ้านายพวกข้าจึงต้องมาหาท่านถ้าท่านยอมตกลงตั้งแต่แรกพวกข้าก็ไม่ต้องลำบากเชิญลูกชายท่านกลับมาเจ้านายพวกเจ้าคือใครรอให้ท่านนายอำเภอหลีวอพอยักหน้าตกลงเจ้านายพวกข้าจะมาพบท่านด้วยตนเองแน่นอนถ้าท่านส่ายหน้าเช่นนั้นคนที่ท่านจะได้พบก็ไม่ใช่เจ้านายพวกข้าแต่เป็นยมบาลร่างของหลิวสงปัวสั่นเล็กน้อยสีหน้ายิ่งซีดเผือดมองหลิวเถิงตาที่อยู่บนพื้นด้วยสายตาซับซ้อนแล้วค่อยๆพูดว่าข้ายินดีจะร่วมมือกับพวกเจ้าท่านนายอำเภอหลิวช่างเป็นคนฉลาดจริงๆต่อไปนี้ขอให้พวกเราร่วมมือกันอย่างมีความสุขหลี่เฟยหางมีสีหน้าภาคภูมิใจรอยยิ้มแฝงไปด้วยความโอหังเล็กน้อยในขณะที่หลี่เฟยหางกำลังจะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเสียงตื่นตระหนกและหวาดกลัวดังขึ้นมาจากนอกประตูพี่เฟยมีคนบุกเข้ามาพี่น้องหลายคนที่อยู่ข้างนอกถูกจัดการแล้วพวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะตอบโต้เกิดอะไรขึ้นรอยยิ้มบนใบหน้าของหลี่เฟยหางแข็งค้างอีกฝ่ายมีกี่คนสองคนแต่คนที่ลงมือมีเพียงคนเดียวในไม่ช้าเงาร่างของเจ้าก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคนแสงแดดอ่อนๆส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่างในที่สุดทุกคนก็มองเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าอย่างชัดเจนดวงตาสีดำสนิทของหลี่เฟยหางหรี่ลงทันทีสีหน้าพลันมืดครึ้มถึงขีดสุดเฉินชิงหยางเสียงของหลี่เฟยหางลอดออกมาจากไรฟันสายตาจับจ้องไปที่หลิวเถิงตาที่อยู่บนพื้นเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบากเมื่อเห็นเจ้าสีหน้าที่เหนื่อยล้าและเจ็บปวดนั้นก็ตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นดีใจอย่างบ้าคลั่งในทันทีเมื่อมองดูหลิวเถิงตาที่เต็มไปด้วยบาดแผล แววตาเย็นชาของเจ้าฉายแววคมกริบหลี่เฟยหางก้าวเข้ามาหาเจ้าสองสามก้าวแล้วยืนเผชิญหน้ากันเจ้ามาที่นี่ทำไมช่วยคนเจ้าตอบเบาๆสองคำสีหน้าของหลี่เฟยหางเคร่งขรึมลงถ้าเจ้ามาช่วยพวกเขาก็ขออภัยด้วยเจ้าช่วยไม่ได้เจ้าส่ายหน้าเบาๆถ้าเจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงข้าไม่เกี่ยงที่จะฆ่าคน